เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits นั่นเองนะครับและใช่แล้วครับในวันนี้ map นี้อัปเดตนะครับอย่างที่หลายคนรู้กันนะครับอัปเดตรอบนี้นะครับสิ่งที่อัปเดตเข้ามาจะมีอะไรบ้างตามปกคลิปเลยครับคลิปนี้พี่จะมาสรุปอัปเดตแบบสั้นๆให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ Devil Noob Shop ร้านดีๆราคาโดนๆกับบริการหลากหลายเช่น ไอ ดี ไก่ตัน Blox Fruits King Legacy มีรับฟาร์มด้วยนะร้านดีจะจัดก็ต้องจัดแล้วไหม EZCry Store ร้านแจ่มราคาคุ้มไก่ตันเริ่มต้นแค่ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นมีรับฟาร์ม map Blox Fruits และ gift game pass หลากหลาย map สนใจใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลยไม่ต้องมองไปที่อื่นใดไกลเลยนะฮะมองที่เลเวลเราก่อนเลยตอนนี้เลเวลเรานะครับไม่ได้ตันที่เลเวล สองพันสี่ร้อย แล้วนะตอนนี้เลเวลจะตันที่เลเวล สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วนะครับต้องฟาร์มเพิ่มอีก ห้าสิบ เลเวลถึงจะเรียกว่าเลเวลตันนะตอนนี้นะว้าวดีเลยนะครับจะได้มีอะไรทำเพิ่มมากขึ้นหลังจากเลเวลตันไปนานนะฮะหลายเดือนเลยเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับโอเคครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับเรื่องเลเวลนะครับและเกาะใหม่ที่เราจะใช้ฟาร์มเลเวลนะครับถ้าจะฟาร์มแบบตามเลเวลเลยนะฮะเราจะต้องมาฟาร์มที่เกาะนี้ครับเกาะนี้เลยนะครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมนะครับขี่เรือมาแถวแถวพวกเกาะขนมหวานเกาะบิ๊กมัมอยู่หลังเกาะตรงนี้เลยนะครับเป็น <laughs> ชุมชนแออัดนะครับแถวนี้นะครับแออัดมากนะครับเกาะเยอะจัด <laughs> มันอาจจะดูยากนิดนึงนะครับตอนแรกพี่ก็หาไม่เจอเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่ามาที่เกาะนี้นะครับและตัวเซตจุดเกิดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ set home point นะเผื่อใครจะเซตจุดเกิดไว้ที่เกาะนี้นะครับอ่าตามนี้ครับจุดรับ quest อยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมนี่ Candy Cane Quest Giver นะครับอ่าก็จะมี quest สอง quest ด้วยกัน quest นี้ครับให้ฆ่า Candy Pirate นะครับโจรสลัดนะครับโจรสลัดตรงนี้นี่ Candy Pirate นะครับอ่า skill ใส่ฟาร์มได้แบบตกกะปิเลยนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือ quest แรกนะ quest ต่อไปครับเป็น quest อันนี้ครับ Snow Demon นะครับอันนี้ครับอ่าอันนี้พี่ยังรับไม่ได้นะครับอยู่ตรงไหนก่อนวะเนี่ย Snow Demon โอ้โหโอ้โหตีแรง <laughs> Snow Demon อ่าน่าจะตรงนี้ครับ Snow Demon นะครับเป็นปีศาจหิมะว้า <laughs> ตีแรงปะโอ้ <laughs> เกือบตาย holy shit ตีแรงครับตีแรงจัดเลยนะฮะและอย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับเห็นตัวเลขตรงนี้หรือเปล่าครับตัวเลขตรงนี้นะครับมันไม่ได้นับตามเซิร์ฟเวอร์นะฮะมันจะนับแบบเวลา global นะครับก็คือเวลาทุกเซิร์ฟเท่ากันหมดเลยนะครับถ้าเวลาเหลือศูนย์ครับมันจะมีกล่องของขวัญนะครับมาตั้งไว้ตรงนี้นะครับกล่องของขวัญเนี่ยก็จะเป็นการสุ่มผลปีศาจนั่นแหละนะครับแต่ว่าเราจะต้องมาก่อนเวลานะครับมายืนตรงนี้นะครับยืนแบบสีเขียวๆนะครับถ้าไม่ยืนสีเขียวๆก็จะไม่ได้นะฮะเอาเป็นว่ามายืนที่สีเขียวๆนะครับอ่ากล่องของขวัญก็จะแตกนะครับเราก็จะได้ของขวัญเป็นการสุ่มผลปีศาจเมื่อกี้พี่ก็ได้มาแล้วนะครับเป็น เป็นผลเกลือผลหนึ่งครับก็คือผล smoke นะครับนี่เกลือจัดเลยคุณผู้ชมถ้าดวงดีก็ดีไปถ้าดวงแย่ก็เหมือนพี่นี่แหละนะครับอัปเดตรอบนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของการเก็บ candy นะครับ candy เนี่ยเท่าที่พี่รู้นะครับรู้สึกว่าจะเก็บได้ที่เกาะที่เกาะเลเวล สองพัน เนี่ยเกาะนี้เกาะนี้นะครับเกาะช็อกโก้ปะเก็บได้ที่เกาะนั้นนะครับโอเคแล้วก็เกาะนี้พี่ไม่แน่ใจว่าเก็บได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองฆ่ามอนสักตัวสองตัวดูแล้วกันนะครับเก็บได้ไหมเนี่ย โอเค ซึบ ซึบลากมาครับคุณผู้ชมอย่าลืมเปิดฮาคีฮะ โอเคลากมาลากมา ซึบ อ่าปาไปเลยครับคุณผู้ชม ลอยแล้วลิ้วไปเลย <laughs> ลอยขึ้นฟ้าไปเลยฮะคุณผู้ชมโอ้โห ปึ๊บ ดูสิได้ไหมนะโอ้โหไม่ตายด้วยนะฮะ โอ้ my god บินเอาแล้วกันครับอ่าเหมือนจะได้ candy เหมือนกันนะครับนี่ได้ candy มาสามอันนะครับแสดงว่าเกาะนี้ก็ drop นะครับรู้สึกว่าโลกหนึ่งโลกสองก็น่าจะ drop เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมฉะนั้นก็อย่าลืมฟาร์มกันด้วยนะครับเพราะว่า candy แลกของได้โคตรเยอะนะครับแนะนำเลยครับใครอยากฟาร์มเลเวลเร็วๆนะครับ candy สามารถแลก เอ็กซ์ พี คูณสองได้ด้วยนะครับแลกอะไรได้บ้างครับมาแลกที่เกาะนี้นะครับสำหรับโลกสามโลกหนึ่งโลกสองพี่ไม่รู้นะครับไปหากันเอาเองแล้วกันนะตัวแรกเลยครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ Santa Cloud นะครับอ่านประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้ครับอังกฤษอนุบาลครับคุณผู้ชมกดครับนี่ครับมันจะบอกว่าเรามี candy เท่าไหร่นะครับพี่มีอยู่แค่สามสิบแปดนะครับจะสามารถแลกหมวกเอลได้หมวกซันต้าได้นะครับแล้วก็อันนี้อันนี้ไม่รู้ว่าอะไรนะครับ <laughs> นี่ครับมันก็จะบอกจำนวนนะครับใช้สองร้อยห้าสิบ candy ห้าร้อย candy นะครับแล้วก็ หนึ่งพัน candy นะครับรวมอันนี้ทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ candy นะครับเอามาซื้อกันได้นะครับคุณผู้ชมเป็นของแต่งตัวแจ่มแน่นอนนะฮะแนะนำเลยครับมาเก็บด้วยนะครับคุณผู้ชมครับโอเคตามนี้ครับอันแรกนะครับตัวที่สองครับเดี๋ยวดูแป๊บอยู่ไหนแล้วเนี่ย ตัวนี้หรือเปล่าน่าจะตัวนี้นะครับ Magic Elf นะครับอ่าคุยกับตัวนี้เลยครับแลกของได้อีกครับเราสามารถแลก อี เอ็กซ์ พี คูณสองได้สิบห้านาทีนะครับใช้ Candy ห้าสิบนะครับอันนี้คุ้มมากใครสายฟาร์มเลเวลนะครับติดจรวดแนะนำเลยโคตรคุ้มนะฮะส่วนตรงนี้ครับ stat refund นะครับ reset stat นั่นเองครับใช้เจ็ดสิบห้า candy อันนี้ครับรีเผาครับใช้หนึ่งร้อย candy นะครับ เอ็น พี ซี ตัวต่อไปครับไม่ได้หมดแค่นี้นะฮะมีตรงนี้ด้วยนะครับ Greedy Elf นะครับ Greedy Elf แลกอะไรได้บ้างดูสีนี่ครับแลก Fragment ได้นั่นเองนะครับสองร้อย Fragment นะครับใช้ห้าสิบ candy นะครับห้าร้อย Fragment ใช้หนึ่งร้อย candy นะครับโอเคตามนั้นนะครับคุณผู้ชมน่าจะมีแค่นี้แหละนะครับสำหรับจุดแลก candy นะครับหรือว่ามีจุดอื่นอีกเดี๋ยวขอลองวิ่งดูก่อนไหม <laughs> พี่ก็ยังไม่ค่อยได้วิ่งดูเลยนะฮะน่าจะมีแค่นี้แหละคุณผู้ชมเท่าที่จำได้เหมือนจะมีแค่สามจุดเท่านั้นเองนะครับเกือบลืมเลยนะครับอัปเดตรอบนี้ไม่ได้มีแค่นี้นะครับเพราะว่ามีผลปีศาจถึงสองผลด้วยกันที่ได้ revamp นะครับและมีผลปีศาจอีกหนึ่งผลที่อัปเดตเข้ามาใหม่นั่นก็คือผลปีศาจผลนี้นั่นเองนะครับผล Blizzard นั่นเองนะผลปีศาจก็คือผลหิมะนะครับคุณผู้ชมครับแหม่ <laughs> ตึงๆหรือเปล่าไม่รู้นะครับต้องรอดูคลิปหน้านะสำหรับการรีวิวผลใหม่นะครับเรามาดูราคาผลกันก่อนแล้วกันนะครับว่าราคาผลเก่าที่มัน revamp เปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับเริ่มจากผลประตูนะฮะผลประตูคือผลแรกเลยนะครับที่ทำการ revamp นะครับนี่ครับผลประตูเปลี่ยนชื่อเลยนะครับเป็นผล portal นะฮะ portal ก็แปลว่าประตูนั่นแหละนะครับประตู warp ประมาณนั้นนะครับนี่รูปร่างหน้าตาเปลี่ยนนะครับราคาก็เปลี่ยนนะครับเป็น สองพัน Robux นะฮะใช่ครับมันเท่มากกว่าเดิมสุดๆเลยนะครับจะเป็นยังไงรอดูคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวจะรีวิวทั้งสามผลเลยนะครับและอีกผลหนึ่งนะครับที่ revamp นั่นก็คือผลบิ๊กมัมนะครับเปลี่ยนชื่อด้วยเช่นกันนะครับชื่อว่าสปิริตนั่นเองนะครับนี่โอ้โหน่ารักจัด รูปน่ารักมากเลยนะฮะราคาเท่าเดิมครับคุณผู้ชมและผลใหม่นะฮะก็คือผลบิสานะครับอยู่ตรงนี้นี่เองครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ Robux นะครับถือว่าเป็นผลที่ดีหรือเปล่านะครับรอดูรีวิวแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมครับฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากๆนะครับฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ